หน่งันนี่มันเนี่ยวันนี้ห้าร้ก่อนนะโอเคโโอ๊ยเก่ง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 เก่เก่งเ เื่อหนึ่งพันใช่ไหมนันต้นนันต้นไม่ใช่ที่พกวันนี้งานด้วยแก่ก่ก่แคนหางได้แล้วนี่นี่เล็กใช่ไหมเลนี่ใหคุณเจอใครไปรับนี่ด้วยที่รู้นี่อยู่บ้านอะ 想呗？啊。<Anna? S 2> <sighs>